สวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงแร่เตือนครับวันนี้ Hnum thongdang ก็พาหินเจียเล็กสำหรับแต่งลับมีดกรีดยางมีดไม่ร้อนมีดไม่เสียมาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี คนตัดยางทุกคนแล้วครับผม หินเจียเล็กตัวนี้จะเป็นรุ่นแบตเตอรี่ครับผมซึ่งสามารถปรับได้สามระดับ นี่แหละครับผม ตั้งแต่ ห้าพัน รอบหมื่นรอบและก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบกันเลยครับผมสามารถพกพาไปไหนก็ได้ตามที่พี่น้องอยากได้เลย Hnum thongdang ก็ค้นหา และก็ทดลองจนว่าได้มาเป็นตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูประสิทธิภาพกันว่าจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับผมไม่ว่าจะเป็นมีดกรีดยางใหม่มีดกรีดยางเก่าเราก็สามารถแต่งลับแบบส่วนตัวได้เลยครับผมชาร์จหนึ่งครั้งจะสามารถแต่งลับได้หนึ่งเล่มประมาณนั้นครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม อ่า เราสามารถเปิด รอบช้ารอบเร็วได้ Hnum thongdang ก็เปิดไปที่รอบเร็วเลยครับผมเพราะเราจะแต่ง มีดกรีดยางไม่ให้ดูมีดกรีดยางที่ชุบมาอย่างคมกล้า เราจะแต่งไปที่เดือยมีดก่อนนะครับผมจากเดือยใหญ่ๆไม่สวย นี่ นี่ก็คือการ แต่งขึ้นรูปเดือยใหม่ครับผม มันจะต้อง ตรงกลาง ร่องนั่นเอง หรือว่าตรงสันครองมีดนั่นเองครับผม ได้ด้านนอกแล้วเราก็มาเจียด้านใน เราจะใช้ขอบของหินเจีย ในการ ให้มันกินทีละนิดครับผม ใจเย็นๆนิ่มๆ ตัวนี้เป็นตัวที่ เอฟ ซี หลายคนถามหากันครับผม ว่าอยากได้ตัวที่ว่า สามารถพาไปแต่งลับในป่ายางได้เลยครับผมชาร์จจากบ้านไป นี่เห็นไหมพี่น้อง เราแต่งข้างเดือยได้สองข้างแล้วทีนี้เราจะมาแต่งรูปเดือยด้านบน ใช้ขอบข้างเหมือนกันครับผม นี่เมื่อรูปเดือยได้ตามที่เราต้องการแล้วทีนี้เราก็จะมาแต่ง ด้านหูมีดให้เสมอครับผม เราจะใช้ขอบของ หินเจียกินทีละนิดครับผม เพราะหินเจียเราจะเป็นหินเจียเล็ก เราสามารถประคอง รอบไว้ได้ครับผม เบาๆช้าๆมีดจะไม่ร้อนครับผมสามารถจับได้เลย มีดไม่ร้อน มีดไม่เสียแน่นอน นี่แหละครับผม เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับคนที่ว่า เอามีดกรีดยางไว้ในสวนแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับไม่ได้ค่อยได้เอากลับไปแต่งที่บ้านเราก็สามารถ แต่งลับในสวนยางได้เลยครับผม หลายๆคนถามว่า จะลับไอ้คมเลยได้ไหม Hnum thongdangแนะนำว่าเป็นการแต่งดีกว่าครับผมแต่งขึ้นรูปทรง แล้วก็ ไปลับกับหินหยาบหินกลาง หินละเอียดอีกครั้งหนึ่งมันจะคมและก็คมนานกว่าครับผม กว่าที่เรา ลับกับหินเจียให้คมในทีเดียว อ่านี่แหละครับผม เริ่มจะได้รูปสวยแล้ว ใครที่ชอบเดือยใหญ่เดือยเล็กก็สามารถ บรรจง บรรจงเจียแต่งได้ตามต้องการเลยครับผม ความจุของแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยมิลลิแอมป์ครับผม ระยะเวลาการชาร์จก็อยู่ที่ ประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมง สามารถใช้ได้ ประมาณแต่งแต่งเกียร์ลับจนเสร็จหนึ่งเล่มครับผม อืม โอเค เสร็จ นี่แหละครับผมเรามาดูผลงานกัน นี่เห็นไหมพี่น้อง รูปเดือยขึ้นได้สวยงามมากครับผม นี่กลงสัน ครองมีดเรียบร้อยนี่ก็คือมีด ที่จุดๆ Hnum thongdang ครับผมเป็นมีดเหล็กกล้าอยู่แล้วครับผมกล้ากว่าใบกอปีครับผม ไม่ขึ้นสนิมเดี๋ยวเราจะมาแต่งในการให้คมบางกัน ในอุปกรณ์ Hnum thongdang ก็จะให้ ในชุดสำเร็จที่เขามากับเครื่องหนึ่งชุดแล้วก็จะเป็นหัวแบนแบบนี้สองตัวแล้วก็หัวแหลมหนึ่งตัว ใช้ได้คุ้มค่าใช้ได้ยาวนานมากครับผมวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันกดปุ่มตัวนี้ครับผม แล้วก็หมุนหมุนน็อตตัวนี้ หมุนให้หลวมคลายให้หลวมแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับผม แล้วก็เปลี่ยนหัวแหลม เข้าไปได้เลย แล้วก็มือก็ยังกดปุ่มล็อกอยู่ บิดปุ่มล็อกโอเคเสร็จครับผมเปิดเครื่องใช้งานได้เลย ในการใช้ก็เหมือนกันครับผมหัวแหลม Hnum thongdang จะเน้นเน้นแต่งในร่องได้ครับผม แล้วแต่ว่าเราใช้มีด ครองเท่าไหร่ นี่สามารถที่ว่าเราแต่ง ร่องเดือยให้ตรง ร่องเดือยให้บาง ตามที่เราต้องการเลยครับผม ถ้ามีดพี่น้อง เป็นมีดที่ว่าไม่แข็งมันก็จะเจียแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ นี่เหมือนมีด Hnum thongdang เป็นเหล็กกล้าครับผมกล้าแข็งมากใช้เวลา นิดหนึ่ง ทีนี้เราจะมาสร้าง คมด้านหูมีด ใช้ขอบตั้งองศามาเลยครับผม ความบางก็แล้วแต่พี่น้องต้องการ ว่าต้องการบางสักขนาดไหน แต่ส่วนตัวของ Hnum thongdang จะไม่บางเกินไป เพราะ Hnum thongdang จะพาไปแต่งรับกับหินหยาบ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้รูปทรงที่ สวยงาม และก็คมกริบ อ่าเมื่อได้ด้านหูเสร็จเราก็จะมาลงด้านพุงมีด ใช้ ตัวแหลมเหมือนกัน จะเป็นแหลมตรงกลวยครับผม มีดกรีดยางถ้าเราแต่งให้บางจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล้าหรือเหล็กเหนียว มันจะทำให้ มีดมันคมพับคมหล่นได้นะครับผมเราจะต้อง เจียให้ได้ ลักษณะพอประมาณ ไม่แต่งให้ คมราบ เรียบจนเกินไป นี่ถ้าว่าเราเข้ามาลึกๆแบบนี้ไม่ได้ครับผมมันจะบางเกินไปต้องเข้าอยู่ประมาณสัก ไม่เกินครึ่งเซนนะครับผม ศูนย์จุดห้า มิลประมาณนั้นครับผม แล้วแต่ขนาดของความหนาของมีดด้วยแต่ว่า เห็นไหมมันจะเข้าร่องเดือยได้ดีมากเลยครับผม นี่ นี่แหละครับผม ผลงาน ดู ดูการตั้งองศา ดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ความบางหนุ่มทองแดงก็จะให้ไม่บางจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะแต่งขัดขัดเงาขัด อ่าเขาเรียกว่าไล่ขาวก็คือเอาที่ชุบดำๆออกอีกครั้งหนึ่ง เราก็ใช้ตัวแหลมเหมือนกันครับผม หนุ่มทองแดงชอบแบบแรงๆนี่ เราก็สามารถขัดลงไปได้เลยครับผม นี่เลยครับผมเทคนิคดีๆอย่างนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันนะครับผม เพราะว่า ถ้ารีวิวโดยรายละเอียด นานมากครับผมหนุ่มทองแดงก็ย่อๆให้ดู วิธีการ แต่เชื่อว่าหินเจียตัวนี้จะตอบโจทย์ สำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนที่ต้องการมากเลยครับผม ส่วนราคาจะอยู่ที่หกร้อยสามสิบบาท หกร้อยสามสิบบาท ไม่บวกเพิ่มครับผม นี่เราก็สามารถเก็บได้เลยครับผมเก็บไอ้ขาว แล้วก็ไปไล่กับ หินหยาบอีกหนึ่งครั้ง หินกลางหินละเอียด จากขาวเพียบ แล้วก็ แต่งรับได้สวย นี่แหละครับผม อ่าเห็นไหม เดือยอะไรก็เราพร้อมที่จะแต่งแล้วครับผมส่วนเราจะขัดด้านนอกด้านอะไรก็แล้วแต่พี่น้องต้องการเลยครับผม หินเจียเล็กแบตเตอรี่ มีจำนวนจำกัดจริงๆครับผมยี่สิบกว่าตัวที่หนุ่มทองแดงได้มาใครช้าอดนะครับผมสั่งยากมากครับผม ถึงว่าจะเป็นสินค้าจีนแต่หนุ่มทองแดงบอกได้เลยว่าสั่งยากมากครับผม สำหรับใครที่หาได้ในราคาถูกกว่านี้ก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับผมส่วนหัวแหลมและหัว ป้าน หัวเบน ที่หนุ่มทองแดงก็มีจำหน่ายครับผมซึ่งหนุ่มทองแดงก็คัดเลือกมาแล้วเหมือนกันมันต้องดีมันต้องทนใช้ได้เป็นปีๆเลยครับผมบอกเลยว่าไม่เปลือง สำหรับหัว ยี่ห้อนี้ที่หนุ่มทองแดงเอามา ใครสนใจทักแชท สอบถามทักข้อความได้เลยครับผมไม่ต้องพิมพ์ว่าสนใจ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 บางครั้งสนใจแต่ว่า ไม่ได้ตรวจสอบข้อความ Hnum thongdang ก็ส่งไปให้ดูในแชทแล้วรายละเอียดการสั่งอะไร ก็ พี่น้องไม่ได้เปิดดูก็ไม่ได้สั่งกันนะครับผมแต่นั่นเลยใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยแน่นอน สินค้าจาก Hnum thongdang เล่งได้เตือนหวัดดีครับผม